รู้ไหมนักเตะซูเปอร์สตาร์เหล่านี้เขาใส่สตั๊ดยี่ห้ออะไรและเขาว่ากันว่ามีแค่ 7%ที่ตอบถูกหมด และหลายๆคนบอกว่าพี่อยากทายเรื่องรองเท้าสตั๊ดของนักเตะนะครับผมอ้าวโอเค วันนี้จัดให้ดูซิว่าจะเก่งขนาดไหนไม่ต้องรอช้าไปดู มาเริ่มกันที่คนแรกเจชนาทิพย์เขาใส่สตั๊ดยี่ห้ออะไร A Mizuno B New Balance C Nike กดหยุดคลิปและพิมพ์คำตอบมาจ้ะแต่พิมพ์คำตอบค้างไว้ก่อนนะ แต่ยังไม่ต้องกดส่งนะครับผมค่อยส่งทีเดียวท้ายคลิปเนอะอย่าแอบดูคำตอบนะอย่านะ แล้วก็มาต่อที่ซอนฮึงมินนะครับผม A B C อะไรกดหยุดคลิปแล้วพิมพ์คำตอบมาจากคิดดีๆนะ แล้วก็มาต่อที่คุณแผนแมนซิตี้นะครับผมแจ็คกิริชนะครับผมใส่รองเท้าสตั๊ดยี่ห้ออะไร A B หรือ C เอาดูดีไนกี้พูม่าอาดิดาสกดหยุดคลิปแล้วพิมพ์คำตอบมาจากไม่ยากนะ แล้วก็มาต่อที่กาบี้นะครับผมใส่รองเท้าสตั๊ดยี่ห้ออะไรนะอัมโบอาดิดาสไนกี้นะครับผมกดหยุดคลิปแล้วพิมพ์คำตอบมาจากให้ถูกนะ แล้วคนสุดท้ายแฟนเลี้ยวพูลทำให้ผมผิดหวังนะครับผมแม็กอลิสเตอร์ใส่รองเท้าสตั๊ดยี่ห้ออะไร A B C กดหยุดคลิปแล้วพิมพ์คำตอบมาจ้ะเรียบร้อยครบ 5 คนแล้วนะครับผมและเหมือนเดิมครับคุณมีคำตอบที่พิมพ์ค้างอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถึงเวลาแล้วครับกดส่งคำตอบได้เลยจ้ะส่งเลยนะอย่าโกงและทุกคนครับเฉลยอยู่ท้ายคลิปนะครับผมและผมหวังว่าจะได้เห็นคนที่ตอบถูกหมดบ้างนะจ๊ะและหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงได้ก็เทสอะไรเพิ่มเติม ตามหา 7%ที่เก่งจริง ไปดูเฉลยจ้ะ